สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ เรื่องโจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารละคนนะคะ เรื่องนี้เด็กๆจะต้องจะตั้งใจฟัง ให้มากๆเลย เพราะว่าเรื่องนี้เราจะนำหลายๆเรื่องเข้ามาประยุกต์เพื่อที่จะหาคำตอบของโจทย์ปัญหานะคะ มาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะว่าตัวอย่างที่คุณครูนำมาวันนี้นั้นเป็นเรื่องอะไรนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งครูมีเชือกยาว สิบเอ็ดเศษสองส่วนสามเมตร นำไปตัดให้นักเรียนหกคน คนละหนึ่งเศษห้าส่วนหกเมตร ครูเหลือเชือกยาวกี่เมตรนะคะ จากโจทย์นี้คุณครูก็เขียนเป็นแผนภาพเป็นแท่งออกมาได้ดังนี้ค่ะ คืออคุณครูให้แท่งสีส้มนี้เป็นเชือกหนึ่งเส้นยาวๆที่มีความยาว สิบเอ็ดเศษสองส่วนสาม ตามที่โจทย์หน้าที่ของเราคือต้องหาให้ได้ว่าเมื่อนำไปตัดให้นักเรียนหกคนคนละหนึ่งเศษห้าส่วนหกเมตรแล้ว รวมแล้วนั้นเป็นความยาวเท่าไหร่ ถ้าเราหาความยาวที่ตัดเชือกไปให้นักเรียนได้ สมมุติว่าตัดเชือกให้นักเรียนประมาณนี้นะคะ หกคน คนละหนึ่งเศษห้าส่วนหกเมตรเราจะได้รู้ว่าไอ้เชือกที่เหลือตรงเนี้ย มีความยาวเหลืออยู่กี่เมตร ดังนั้นวิธีการคือเด็กๆจะต้องนำเอา จำนวนนักเรียนคือหกคนไปคูณกับจำนวนเชือกที่ตัดให้แต่ละคนก็คือคนละหนึ่งเศษห้าส่วนหกเมตรนั่นเอง แล้วหนูจะได้ออกมาว่าทั้งหมดที่ตัดไปให้เด็กหกคนเนี้ยตัดไปกี่เมตรนะคะ จะได้ประโยคสัญลักษณ์ดังนี้นะคะ สิบเอ็ดเศษสองส่วนสามลบด้วย วงเล็บหนึ่งเศษห้าส่วนหกคูณหกนะคะ ดังนั้นเราก็จะทำการคูณก่อนแล้วค่อยเอาเชือก ทั้งหมดที่มีมาลบออกนะคะ ะไปดูกันเลยค่ะ วิธีทำ คุณครูก็จะเริ่มจากเอาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาเขียนก่อนนะคะ ก็คือ ตัดเชือกให้นักเรียนคนละ คนละเท่าไหร่เอ่ยก็คือคนละ จำนวนเต็มหนึ่งเศษห้าส่วนหกเมตรซึ่งหนึ่งเศษห้าส่วนหกเราแปลงเป็นเศษเกินคือเอาตัวหน้าคูณล่างแล้วค่อยไปบวกตัวข้างบน หนึ่งคูณหกได้หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดเราจะได้สิบเอ็ดส่วนหกเมตรแบบนี้นะคะเอาสิบเอ็ดเอาสิบเอ็ดส่วนหกไปใช้จะง่ายกว่าเอาจำนวนคละไปใช้นะคะ จากนั้นให้นักเรียนไปหกคนค่ะ จะใช้เชือกไปทั้งหมดเท่าไหร่ เราก็นำมาคูณกันเลยตามประโยคสัญลักษณ์ที่เราเขียนไว้หน้าที่แล้ว จะได้เศษสิบหกส่วนหกคูณด้วยหกส่วนหนึ่ง อ่ะหกส่วนหนึ่งก็คือหกธรรมดานะคะหกตัวนี้กับตัวนี้เท่ากันนะคะ จำนวนเต็มมีส่วนเป็นหนึ่งอยู่แล้ว ทีนี้ การคูณคือเอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน แต่ก่อนจะคูณให้นักเรียนเช็คก่อนว่ามีตัวใดสามารถตัดทอนกันได้ไหม คุณครูก็เห็นว่าตรงนี้สามารถใช้แม่หกแม่หกตัดทอนได้ นะคะ ก็ตัดเลยหก หนึ่งเป็นหก หก หนึ่งเป็นหกแบบนี้นะคะ ดังนั้นเชือกที่เหลืออยู่ จะเหลืออยู่เท่ากับ สิบเอ็ด เมตรอ่าเพราะว่าเหลือแค่เลขสิบเอ็ดตัวนี้ตัวเดียวใช่ไหมคะ สรุปครูจะเหลือเชือกทั้งหมดเท่าไหร่ ให้เราเอาจำนวนเชือกที่ครูมี ตั้งแต่ตอนแรกก็คือมีอยู่ สิบเอ็ด เศษสองส่วนสาม เอามาลบกับ สิบเอ็ด ถ้วน จริงๆการลบแบบนี้คุณครูสามารถเอาจำนวนเต็มสองอันเนี้ยเอามาลบกันได้เลยนะคะ สิบเอ็ด ลบ สิบเอ็ด เหลือศูนย์อย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าพวกเราจะไม่ค่อยได้ลบแบบนี้กัน แล้วก็การลบแบบนี้อาจจะเกิดความผิดพลาดได้ง่ายในลักษณะบางในบางโจทย์นะคะ ดังนั้นคุณครูจะพาเด็กๆลบโดยการทำส่วนให้เท่ากันเหมือนที่พวกเราเคยเรียนมา เริ่มด้วยอ่ะเรามาแปลงตรงนี้ก่อนดีกว่า ตรงนี้ใช้จำนวนคละเนี่ยจะไม่สะดวกให้ใช้เศษเกินนะคะ เราก็เอาตัวหน้าคูณล่างบวกบนได้เลย สิบเอ็ดคูณสามได้สามสิบสาม ไปบวกกับสองก็เลยได้สามสิบห้า นี่นะคะ สรุปอ่ะครูเชือกที่ครูมีอยู่ก็คือสามสิบห้าส่วนสามนะคะ ตรงนี้คุณครูแปลงมาให้มันเป็นเศษเกินมันจะได้ดูง่าย จากนั้นค่อยนำมาลบกับสิบเอ็ด นะ สิบเอ็ดทีนี้สิบเอ็ดเนี่ยเขามีส่วนเป็นหนึ่งค่ะเด็กๆ ถ้าไม่เขียนส่วนเมื่อไหร่มีส่วนเป็นหนึ่ง เราจะต้องนำจำนวนนับสามคูณเข้าทั้งเศษและส่วน เมื่อนำจำนวนนับสามคูณเข้าทั้งเศษและส่วนเราจะได้สามสิบห้าส่วนสามดึงลงมาเขียนไว้ ในวงเล็บเราจะได้สิบเอ็ดคูณสามได้สามสิบสาม หนึ่งคูณสามได้สาม ลบกันออกมา เวลาลบเอาแค่ตัวข้างบนลบนะคะ ตัวข้างล่างเท่าเดิม สามสิบห้าลบสามสิบสามได้สองส่วนสาม แบบนี้นะคะ หน่วยเป็นเมตร ทีนี้สองส่วนสามนี่ก็คือคำตอบของเราแล้วค่ะเด็กๆ เพราะว่าครูจะเหลือเชือกเศษสองส่วนสามเมตร เหลือเกือบเมตร ก็คือเหลือไม่ถึงเมตรนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้หนูก็จะได้คำตอบแล้ว ตอบ ครูจะ เหลือ เชือก เศษสองส่วนสามเมตร แบบนี้นะคะ ส่วนใครที่ฟังไม่เข้าใจนะคะ เด็กๆทักไลน์มาถามได้เลยนะ <coughs> ข้อต่อมา อ่ะ ข้อนี้ก็คล้ายๆกัน แต่ข้อนี้คุณครูจะ พาพวกเราวิเคราะห์แล้วก็ทำไปพร้อมกันเลยนะคะ ตัวอย่างนี้ แม่ค้ามีน้ำตาลปี๊บ สิบสอง เศษสองส่วนสามกิโลกรัม ขายไปแล้ว ห้า เศษสองส่วนสามกิโลกรัม น้ำตาลปี๊บที่เหลือนำมาใส่ถุง ถุงละ หนึ่ง เศษหนึ่งส่วนสองกิโลกรัม จะได้น้ำตาลปี๊บกี่ถุง อ่า มีเลขอยู่ สามจำนวน เรามาวิเคราะห์กันเลย อันดับแรกสิ่งที่เขาต้องการคือเขาต้องการว่า จะได้น้ำตาลปี๊บกี่ถุง ถ้าเกิดเอาไปขาย ขายเสร็จแล้วก็เหลือเท่าไหร่ เอามาใส่เป็นถุง ถุง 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 ถุงละหนึ่งโลครึ่ง นะคะ ทีนี้ อ่า อยากรู้ว่าน้ำตาลปี๊บเหลือเท่าไหร่ถึงจะเอามาใส่ในถุงได้ เราก็ต้องเอาไปลบใช่ไหมคะ ดังนั้น ประโยคสัญลักษณ์ของเราก็คือต้องเอา สิบสอง เศษสอง ส่วนสาม เอาไปลบกับจำนวนเต็มห้า เศษสอง ส่วนสาม พอลบได้แล้วค่อยนำมา หารนะคะ เอามาหารด้วย หนึ่ง เศษหนึ่ง ส่วนสอง เราอยากลบก่อนให้เราใส่วงเล็บไว้ด้วยนะคะ เท่ากับสี่เหลี่ยมแบบนี้ วิธีทำ เขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดมาก่อน แต่ว่า เด็กๆมาแปลงตรงนี้ก่อนเลยก็ได้ค่ะ สังเกตว่าทุกตัวเป็นจำนวนคละหมดเลย มันไม่สะดวกในการเอาไปใช้แก้ปัญหา วิธีการเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกิน คือเอาตัวหน้าคูณล่างบวกบนนะคะ ส่วนคงเดิม สิบสองคูณสามเป็นสามสิบหก บวกสองเป็นสามสิบแปด ส่วนสาม นะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน สามคูณห้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ด ส่วนสาม แล้วก็ ข้างล่าง หนึ่งคูณสองได้สอง ไปบวกหนึ่งก็เป็นสามส่วนสอง นี่นะคะ คุณครูแปลงจากจำนวนคละมาเป็นเศษเกิน เพื่อเอาไว้ใช้ในการคำนวณแล้วนะคะ เราจะได้ไม่เปลืองบรรทัดในการคำนวณ วิธีทำ เริ่มต้นจาก หาว่าน้ำตาลปี๊บที่เหลือเหลือเท่าไหร่ น้ำตาล ปี๊บ เหลือ อยากรู้ว่าเหลือเท่าไหร่ เราก็ เอามาลบกัน เอาจำนวนนี้ อ่า เอาตัวนี้นะคะ มันก็คือตัวเดียวกันนะคะ ตรงนี้ อ่า เป็นจำนวนคละที่เราแปลงเป็นเศษเกินแล้ว เอา สามสิบแปดส่วนสามตั้ง ลบด้วย สิบเจ็ดส่วนสาม หน่วยเป็นกิโลกรัม อย่าลืมใส่หน่วยนะคะ ต่อมาเอา สามสิบแปดลบสิบเจ็ด สามสิบแปดลบสิบเจ็ดเหลือ ยี่สิบเอ็ดส่วนสาม ยี่สิบเอ็ดส่วนสามเนี่ยสามารถตัดทอนได้นะคะ ใช้แม่สามตัดทอนทั้งบนและล่าง สาม หนึ่ง สาม สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด เหลือออกมาคือ เจ็ด กิโลกรัม เหลือ เจ็ด กิโลกรัมเสร็จแล้ว เมื่อเด็กๆรู้แล้วว่าน้ำตาลปี๊บเหลือจากการขาย เจ็ด กิโลกรัม เขาก็จะเอามาใส่ถุงถุงละ โลครึ่ง อ่า ถุงละ หนึ่ง กิโลครึ่งก็คือเศษสามส่วนสองกิโลกรัมนั่นเองนะคะ เราที่เราแปลงมาแล้ว เราก็เริ่มทำการเอาไปหารนะคะ เราก็จะได้ว่า จะใส่ได้กี่ถุง จะใส่ได้กี่ถุง เราก็เอา เจ็ดส่วนหนึ่งตั้งแล้วหารด้วยเศษสามส่วนสอง ถุง อ่ะ หารออกมาเลย เจ็ดส่วนหนึ่งหาร หลักการหารคือให้เปลี่ยนเป็นคูณ สามส่วนสองให้เปลี่ยนเป็นเศษสองส่วนสาม อ่ะ แล้วถ้าไม่มีตัวไหนตัดทอนแล้วก็เอาตัวบนคูณบนล่างคูณล่างได้เลยค่ะ เจ็ดคูณสองได้สิบสี่ หนึ่งคูณสามได้สาม แบบนี้นะคะ แต่สังเกตว่า สิบสี่ส่วนสาม เราจะไม่นิยมตอบแบบนี้มันเป็นเศษเกิน เวลาตอบเราจะตอบเป็นจำนวนคละให้ท่องสูตรคูณแม่สามเลย สามคูณอะไรได้ใกล้เคียงสิบสี่ ก็คือ สามคูณสี่ได้สิบสอง สิบสองกับสิบสี่ลบกันเหลือสอง ส่วนคงเดิมคือส่วนสามแบบนี้นะคะ ดังนั้นถ้าเอาน้ำตาลปี๊บที่เหลือมาแบ่งใส่ถุง จะได้ทั้งหมด จะได้ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บ สี่ถุง เหลืออีก อ่า สี่ถุง แล้วก็เหลืออีกเศษสองส่วนสามถุง ก็คืออันนี้มันไม่พอถุงอะค่ะ มันเหลืออีกนิดนึง นะคะ ดังนั้นข้อนี้เด็กๆ เวลาตอบเด็กๆก็ตอบเป็นจำนวนคละเลยก็ได้ค่ะ ตอบจะได้น้ำตาลปี๊บ สี่เศษสองส่วนสามถุงแบบนี้เลยก็ได้ นะคะ อ่ะ ก็ ใครมีข้อสงสัยนะคะ สอบถามคุณครูในไลน์ได้เลยค่ะ